เขาเป็นอะไรของเขานะ เฮ้ย เฮ้ย ลุงเอามีดมา เฮ้ย สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับ ก็ผมกลับมาตาม ดูพระครูวิมลกันอีกแล้วนะครับ ก็คือผมตอนแรกผมไม่เชื่อไอ้คิงมันไงที่มันบอกว่ามันเจอพระครูวิมลเนี่ย กัดกินคน แต่ตอนแรกกับคิงไม่ได้บอกว่าเป็นพระครูวิมลโดยตรงหรอกคิงบอกว่าเป็นแบบ เป็นพระทั่วไปแต่ว่ากินคน แล้วบอกว่ามันคล้ายพระวิมลมาก นะ คล้ายมากนะฮะเขาบอกงี้ ผมเนี่ยจึงแบบ ไม่เชื่อเพื่อนไงทุกคน เลยแบบว่าอยากกลับมาดูด้วยตัวเองแต่สิ่งที่ผมเห็น คือผมแบบ คิดว่าฝันไปทุกคน คือแบบตกใจลุง เราจะเอายังไงครับเนี่ยเรื่องนี้
ต้องไปดูก่อน
อ๋อลุงก็อยากดูเหมือนกัน
ใช่แล้ว
อ๋อทุกคนนะลุงชัยเองก็ยังไม่เคยเห็นเลย คือแบบมันแปลกทุกคนมันแปลก เอาแล้วลุงผมเพิ่งเข้ามานะเนี่ย ลุงเอามีดไหมครับ
เอ็งถือไว้เลย
ได้ครับ ไปรีบเดินทางเข้าไป
น่าจะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาลุงแน่นอนแหละ
ยังได้ยินไหม
เต็มสองหูเลยครับลุง โคตรโคตรหลอน ดีเมื่อเช้าเขาไม่กล้ากินผม เขาน่าจะเกรงกลัวบารมีลุงชัยด้วยแหละเนี่ยมีดใบเนี่ยที่ลุงชัยลงอาคมให้ผมอะ
น่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง
ใช่ลุงก็มันไม่กล้ามายุ่งกับผมเลย ถ้าผมพูดยังไงเขาขออภัยด้วยนะทุกคนผมแบบ ผมแปลกใจจริงนะ ลุง
ว่ายังไง
ตรงนี้มีเศษเสื้อผ้าคนด้วยเนี่ย เหมือนแกลากคนเข้ามากินนะเนี่ย นี่เป็นเศษเสื้อผ้าคนนะครับทุกคน แล้วเมื่อเช้าผมเห็นเป็นเลือดดำด้วยนะลุง เลือดดำหกหยุดเต็มไปหมดเลย ลุง ลุงอยากใช้อาคมอะไรไหมจัดการเลยครับเอาลุงนี่ โทษครับลุง โทษนะครับ
ไม่เป็นไร
โอ้ลุงลมแรงด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย ออกมา ปรากฏตัวให้ข้าได้เห็นกันหน่อย
หลอนจริงนะลุง ของเขาแรงด้วยดิ หายตัวได้ด้วยนะลุง
ใช่เหรอ
เออจริงๆนะครับลุงผมเห็นจริงๆเมื่อเช้า
ต้องลองดูกับตาตัวเอง
ใช่เนี่ยผมอยากให้ลุงมาดูมากเลยเนี่ย ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาผมด้วยซ้ำเลยเนี่ย ผมจึงต้องเรียกลุงมาดูเนี่ย
เฮ้ย ไอ้สัตว์นรก มึงหลบอยู่ที่ไหน ออกมาให้เห็นหน่อย
ลุง เขาไม่โผล่ออกตัวออกมาแต่ว่าเขาเหมือนแบบ ใช้ยังไงไม่รู้อ่ะลมแรงมากเลย
มันดังมาจากด้านโน้น แต่ว่าตัวของมันอยู่ไหน
เอาไงครับ กลับก่อนไหมลุง
ยังไม่ต้องกลับหรอก เฮ้ย น่ารำคาญว่ะ
โอ้โห ด้านในเป็นก้อนหินก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับ เหมือนจะเป็นที่อยู่อาศัยของเขาหรือเปล่านะครับ เจอเหมือนผมหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยลุง ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย มึงมาทำอะไรแถวนี้วะ เฮ้ย จะรีบไปไหน คุยกันก่อน
มาคุยกับลุงชัยก่อน
เฮ้ย คุยกันก่อน จะรีบไปไหนท่าน
ท่าน
เห็นเราต้องไม่ท
ลุง
ท่านจะรีบไปไหน
ข้าก็ไปทำตามกิจของข้านั่นแหละ
แต่ทำไม ท่านถึงมาทำอะไรแถวนี้ ท่านมีเจตนาอะไร ข้าอยากรู้
ข้ามานั่งสมาธินะท่านชาย
ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
ว่าแต่ ทำไมกลิ่นตัวของท่านถึงแรงจัง
กินเหม็นสาบ
ตัวอะไร ข้าไม่มีกินหรอก
เหม็นสาบมากเลยนะท่าน ท่านไปทำอะไรมา สารภาพมาซะด้วยดี
ข้าไม่ได้ทำอะไร
ท่านอย่าโกหก ยังจะปากแข็งอีกเหรอ
ข้าเป็นพระ ข้าไม่พูดโกหกหรอก
ใช่เหรอ กินตัวท่านแรงเกินไปนะ
เฮ้ยลุงชัยดูตรงนั้นดิลุงมันเหมือนมีแก้วอะไรไม่รู้อ่ะ
มีแจกันด้วย
แจกันอะไรอ่ะ ตรงนี้มีแจกันอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วมีเหมือนบ่วงอะไรรอบๆอยู่ตรงนี้ครับลุงชัย
ไหน
เนาะ บ่วงอะไรไม่รู้เนี่ย ชัดเลยอ่ะ นาฬิดาวมาบ้าง เห็นชัดมาก เฮ้ยไปไหนแล้ววะ อ้าวเขาไปไหนแล้วลุง
ไม่รู้ หายไปไวมาก
อ้าวเมื่อกี้ผมเห็นยืนเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้
คืออะไรวะ
บ่วงอะไรไม่รู้ ไปลุง ไปดูพระก่อนไม่ใช่เหรอ
โผล่ไปนู่นแล้ว
โคตรไวเลย จะไปเก็บเลยมันก็ยังไงอยู่ เราก็ทำเขาไม่ลงเหมือนกันนะ เคยช่วยผมไว้เหมือนกัน ผมยัง บอกได้เลยลุงชัยเองก็ยังช็อกเลย ลุงไม่อยากจะเชื่อสายตาเหมือนกันนะผมเชื่อได้เลย ลุงแกก็ช็อกเหมือนกันนะ โอ้โหนี่ที่อยู่อาศัยแกผมว่าด้านในน่าจะมุดเข้าไปอาศัยได้สักที่หนึ่งนะในหินก้อนนี้
ท่าน รีบไปไหนครับ ช่วยกลับมาคุยกันก่อน
ข้าไม่คิดที่ท่านจะทำนะ
คิดอะไรของท่าน
คิดของผม ที่ท่าน ท่านอยากรู้หรือว่า ท่านก็ตามมา จะพาท่านไป
ท่านพระครูวิมลครับ ท่านรบกวนท่าน คุยกับพวกผมก่อนได้ไหมครับ ทำไมกลิ่นตัวท่านถึงได้เหม็นสาบขนาดนั้นน่ะ ท่านตอบได้ไหมครับ ท่านพระครูวิมลครับ ท่านครับ ท่านตอบได้ไหมทำไมกลิ่นตัวท่านถึงได้แรงขนาดนั้น ผมเห็นกับตาท่านยังจะโกหกผมอีกเหรอ ผมว่าท่านเปลี่ยนไปนะครับ
ท่าน ท่านดูแปลกๆนะ ไม่สบายหรือเปล่า
ป่วยหรือเปล่า พระท่านเขาไม่สบายหรือเปล่าทุกคนนะเหมือนจะป่วยทางจิตหรือเปล่า นะครับตอนแรกเขาไม่ใช่แบบนี้นะ ที่ผมเคยคุยแล้วก็ท่านเคยช่วยชีวิตผมอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าท่านไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าตอนเนี้ยมันแปลกมากเลยครับทุกคน โอ้ยทุกคนเครียดเหมือนกันนะ ผมนั่งเครียดเลยนะ จะเอายังไงดี ท่านจะไปไหนอะครับ ทำไมท่านเป็นพระถึงได้มีอะไร คล้องคอด้วยเช่นลูกประคำนั่น ท่านเอามาคล้องคอได้ยังไงอ่ะ ท่านพระครูวิมลครับ ฟังผมคุยอยู่หรือเปล่า อย่างนั้น ลุงชัยต้องจัดการแล้วนะ
ท่านหน้ามาคุยกันหน่อย ท่านเป็นไรหรือเปล่า
เขาเป็นไรเนี่ย
ไม่สบายหรือเปล่าท่าน
เขาเป็นอะไรของเขานะ เฮ้ย เฮ้ย ลุงเอามีดมา เฮ้ย เอาไปไหนแล้ววะเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เอา ลุง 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 ลุงเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
โอ้ย โทษทีลุง ผมไม่รู้มันจะมาจู่โจมลุงแบบนั้นอะ โทษทีครับลุง
มันไม่ใช่พระวิมลแล้ว
ไม่ใช่เหรอลุง
มันเป็นปอบ
แล้วใช้พระวิมลที่เราเคยเห็นไหมคนเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้าทำไมหน้าตาเหมือนเลยอะ
มันไม่ใช่
แล้วเป็นใครอะลุง
นั่นเป็นปอบ
ปอบ
ใช่แล้ว
บ่อพระวิมลนะครับทุกคน โอ้ เป็นไงบ้างลุง
ไม่เป็นไร
บ่อพระวิมลของแท้นะครับทุกคนนะ โอ้โห ผมตามอยู่หายได้ไงเนี่ยผมยังงงอยู่เลยเนี่ย เอาแล้วไงทุกคน ลุงนั่งก่อนไหม ลุงนั่งก่อน ผมขอโทษที่ลุงเมื่อกี้ผมไม่คิดว่ามันจะมาจู่โจมลุงแบบนั้นไง
ไม่เป็นไร
โอ้โหตกใจเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงสะดุ้งเลยนะเนี่ย ลุงไหวไหมครับ
ไหวอยู่ ขอนั่งพักก่อน
แล้วเราจะเอายังไงดีครับเนี่ยลุง
ต้องตามหาตัวมันอีกที
เสียงมาแล้ว อุ้ยลุงได้แผลด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้ลุงได้แผลด้วยนะครับ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ผมยืน ไม่คิดว่าลุงจะโดนด้วยนะ ผมกระโดดเข้าไปเมื่อกี้ผมวิ่งไล่ตามเหมือนกันทุกคน เห็นกันอยู่นะผมตามสุดขีดเลยนะ แต่อยู่ๆหายไปได้ไงเนี่ยผมงงเนี่ย ลุง
ว่าไง
ถอยก่อนไหม
เราต้องถอยก่อนแล้ว ไม่งั้นมันเอาเราตายแน่
ขับทางน้ำไหมครับลุง
ได้
ลุงไม่ทันตั้งตัวนะทุกคน อยู่ๆแบบว่าบีบคอโอ้โห ตากระตุกเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยผมแปลกใจด้านหน้านู่นมันมีเหมือน เสื้อของท่านฤาษีหรือเปล่านะครับแขวนไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ ลองตั้งใจดูกันทุกคน นี่เป็นเสื้อผ้าของท่านฤาษีหรือเปล่า นี่ตรงนี้ผมเห็นนานมากแล้ว อยู่ยังไงก็ยังคงอยู่อย่างนั้น ดูดิ ถ้าเข้ามารอบนี้ผมต้องป้องกันตัวแล้วทุกคนนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม ถึงแม้ว่าแกเคยช่วยชีวิตผม แต่ถ้าว่า ผม จะต้องยอมเขาแบบว่าจนผมต้องเจ็บตัวเนี่ยผมทำไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคน ผมก็พยายามเลี่ยงแกแล้วนะครับ แกเข้ามาบีบคอลุงชัยเลยอ่ะ ลมแรงมาแล้วนะครับ ลมอย่างแรงเลย ลุงไหวนะครับลุง
ไหวอยู่
อุ้ยลม โอ้โห
เรารีบออกกันก่อนไหม
ก็ดีนะลุง คนลมแรงมาเรื่อยๆเลยครับ มันแบบว่าลมแรงมาพร้อมกับเสียงที่แบบหวยหวนของพระครูวิมลนะ มาแล้ว ผมลุงชัยคงจะต้องไปกันก่อนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบออกไปจากป่าแห่งนี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายทุกคน